ได้ปะทะกันมันหยดเลยละค่ะในละครคู่เดือดระหว่างพระเอกกล้ามโตอั้มอธิชาติกับนักบูมาเข้ม Poh Natthawut Skidjai โดยเฉพาะฉากเปิดตัวที่โชว์บูตั้งแต่หมัดหมัดมวยมวยยันอาวุธใกล้ตัว งานนี้สองพระเอกเขาสนุกกันสุดเหวี่ยงเต็มที่ตั้งแต่ซ้อมยันถ่ายจริง แม้แต่พี่ป๋อเขาดันพลั้งมือไปฟาดหินผา เอ้ยฟาดพระเอกอั้มเข้าค่ะ ที่ไม่มีสะเทือนเลยสักนิดจนพี่ป๋อทั้งอึ้งทึ่งกับความอึดของน้องกล้ามปูคนนี้จริงๆ
ไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นะครับศอกศอกไปโดนตรงนี้เลย แต่โอ้โหคุณ
นี่เอนไซซินมันรอแจกพี่ป๋ออยู่ข้างบนนะครับ
ไม่
มากเงี้ย
เต็มเต็มเลย
Hit me harder baby
นาย เรายอมเลยโอ้โหพี่ยอมเลย
ไม่คือคือ
ตกใจเลย อ้ำนิ่งมากครับคุณผู้ชมครับต้องยอมเลยเป็นป๋อเนี่ย
จริงๆนะพูดไป
แข็งแรงมากเหมือนต่อยหินนะครับ <laughs> คือแล้วชอบด้วยนะอ้ำแบบเอาอีกพี่ผม
ผมฟิลกำลังมาผมขออีกนิดนึง
เออ แต่ผมก็กลัวว่าเวลาผมตีต่อยต่อยตีเขาเจ็บๆเรื่อยๆวันหนึ่งเขาเอาคืนขึ้นมาเนี่ยปัญหามันจะเกิดกับผมทันทีนะมีแอบปวดบ้าง
แล้วก็เอาคืนกันตอนหลังได้ครับไม่เป็นไรผมก็มีฉากของผมอยู่
เออผมก็นึกอยู่นะ
<laughs>